ก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านวิวทุ่งนากันบ้างนะคะ จะเป็นบ้านโมจิค่ะ วิวทุ่งนาวิวภูเขาเลยนะคะ หลังนี้จะอยู่ตรงสันทรายค่ะ ตำบลเมืองเลนนั่นเองนะคะ เบาๆมากเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ดินก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ตารางวานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถค่ะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวนะคะ รั้วบ้านไม่บังวิวนะคะ เห็นวิวเต็มๆเลยจ้า บ้านถูกดีไซน์มาสวยทั้งหลังภายใต้คอนเซปต์โมจิโมเดิร์นเลยนะคะ อบอุ่นเรียบง่ายค่ะ เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ เบาๆเลยค่ะ ราคากันเองนะคะ เพียง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ใกล้มินิมาร์ทนะคะ แล้วก็ใกล้ร้านอาหารค่ะ ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะ ใกล้สวนผักโอกระจูเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้นค่ะ บ้านสวยบ้านน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ รีบๆมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ สวัสดีค่ะ